สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ร่วมกับมูลนิธิกาญจนบารมี กระทรวงสาธารณสุข สำนักงานเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ร่วมรณรงค์ต้านภัยมะเร็งเต้านม จัดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมฟรี โดยใช้เครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่หรือแมมโมแกรม ณ ศูนย์เทเวศค่ะ ดร.ณัฐวรพล รัชสิริวัชรบุญ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครได้กล่าวว่า ความร่วมมือในครั้งนี้ได้รับผลตอบรับที่ดีมาก มีผู้เข้าร่วมโครงการกว่า 300 คน โดยข้อมูลจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติพบว่า ในแต่ละปีมีผู้ป่วยมะเร็งเต้านมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ปีละประมาณกว่า 20,000 คน เสียชีวิตปีละประมาณ 8,000 คนต่อปี นับเป็นภัยร้ายที่คุกคามพบเป็นอันดับหนึ่งของสตรีไทย ตลอดจนอยากกระตุ้นเตือนและสร้างความตระหนักให้ประชาชนเห็นความสำคัญของโรคมะเร็งเต้านม เนื่องจากเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดและเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆ ทั้งนี้เพื่อให้สตรีไทยมีโอกาสตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรก โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย จึงได้ขอความร่วมมือจากมูลนิธิกาญจนบารมี ได้นำหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่หรือแมมโมแกรม สามารถทราบผลได้ทันที เพื่อให้ผู้หญิงลดความเสี่ยงจากมะเร็งเต้านมนอกจากนี้ยังได้จัดให้มีการเสวนาทางวิชาการ แลกเปลี่ยนให้ความรู้ และมีการสอนทักษะในการตรวจหามะเร็งเต้านมด้วยตนเอง โดยเฉพาะเมื่อตรวจเจอได้ตั้งแต่ระยะเริ่ม ทำให้ผู้ป่วยมีโอกาสรักษาหายสูง และนำไปสู่การรักษาให้หายขาดได้
งานในวันนี้ครับเป็นงานที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนครร่วมมือกับทางมูลนิธิกาญจนบารมีนะครับและจริงๆก็จะมีทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็มีสำนักงานเขตดุสิตของกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ โดยวันนี้ครับเราเห็นว่าเรื่องมะเร็งเต้านมเป็นประเด็นที่สำคัญเพราะว่าเป็นโรคที่ทำให้ สตรีไทยเนี่ย มีภัยคุกคามเกี่ยวกับสุขภาพเป็นอันดับหนึ่ง ของประเทศเลยนะครับ สถิติของเราถ้าที่ได้รับจากมูลนิธิกาญจนบารมีก็คือจะมีผู้หญิงไทยเนี่ยเป็นโรคนี้ใหม่ประมาณปีละ 20,000 กว่าคน 22,000 คนแล้วก็เสียชีวิตประมาณปีละ 8,000 เพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญและที่สำคัญที่สุดก็คือค่าใช้จ่ายในการที่จะไปตรวจรักษาคัดกรองเนี่ยครับ ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐอาจจะประมาณสัก 2,000 ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนอาจจะสูงขึ้นไปถึง 6-7,000 8,000 9,000 แล้วแต่สถานที่เพราะฉะนั้นการเข้าถึงของผู้ที่ทำงานทุกวัน หรือเป็นพวกภาคที่ใช้แรงงานนะครับอาจจะทำให้การเข้าถึงได้น้อยทีนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเนี่ยเป็นมหาลัยที่เราคิดว่าเราเป็นมหาลัยของเมืองเพราะเราอยู่ใจกลางเมืองและเราก็ มองเห็นว่าองค์ความรู้ของมหาลัยจำเป็นที่จะต้อง ถ่ายทอดแล้วก็มีความเชื่อมโยงกับชุมชนวันนี้เราก็เลยขอ ความร่วมมือจากทางมูลนิธิกาญจนบารมีนะฮะมาจัดเสวนาวิชาการมาทำกิจกรรมร่วมกันให้ความรู้แล้วก็เปิดโอกาสในการบริการให้กับบุคลากรของเราที่อาจจะยังขาดโอกาสที่จะเข้าถึงและรวมถึงชุมชนรอบข้างด้วยครับมะเร็ง เสียชีวิตปีละ 8,000 โดยเฉพาะมะเร็งเต้านม แต่โรคนี้จริงๆแล้ว ถ้ารู้เร็วมีโอกาสหาย เมื่อวานท่านประธานมูลนิธิได้สื่อสารว่าถ้ารู้ตั้งแต่ต้นโอกาสหายถึง 80-90% ถ้ารู้เลยมานิดนึงจะลดเหลือ 70 แต่ถ้ารู้ช้าอาจจะมีโอกาสหายหรือรอดเพียง 30% นะครับเพราะนั้นรู้ก่อนดีก่อนทีนี้องค์ความรู้ในการที่จะบอกว่ารู้เนี่ยทำอย่างไรนะครับเราในฐานะคนทั่วๆไปที่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเราก็อาจจะได้รับข้อมูลมาบ้างว่าจะต้องตรวจดูแลตัวเองอย่างไรอะไรแต่ดีที่สุดก็คืออย่างเมื่อวานนี้ครับที่มีการเสวนาแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็มีการเหมือนกับสอนทักษะในการตรวจคัดกรองด้วยตัวเองนอกเหนือจากเครื่องเมมโมแกรมซึ่งจะทำให้ประชาชนส่วนใหญ่มีความตระหนักแล้วก็มีความคุ้มค่าที่จะหาได้ก่อนมีโอกาสที่จะรอดชีวิตสูงขึ้นครับ
ด้านผู้เข้าร่วมโครงการได้กล่าวว่านับเป็นโครงการที่ดีมากๆหลังจากที่ได้ทำการตรวจค้นหาและวินิจฉัยด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยซึ่งทำให้เราทราบผลได้ทันทีได้รู้ทันเพื่อลดความรุนแรงของโรคภัยร้ายที่พบเป็นอันดับหนึ่งของผู้หญิงไทยสตรีทุกคนล้วนเป็นผู้มีความเสี่ยงมะเร็งเต้านมดังนั้นจึงควรให้ความสำคัญและใส่ใจตรวจเต้านมด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอและเข้ารับการตรวจคัดกรองค้นหาความเสี่ยงมะเร็งเต้านมอย่างน้อยปีละ1ครั้งเพื่อเพิ่มโอกาสรักษาหายและลดโอกาสการเสียชีวิตค่ะ
ก็ถือเป็นโครงการที่ดีนะคะ เพราะว่าสมัยนี้เหมือนว่าผู้หญิงอ่ะมันเป็นเหมือนว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นมีโรคแปลกปลอมเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถ้าตรวจเจอเร็วก็จะได้รู้ผลเร็วแบบที่คุณหมอบอกเพราะว่าไม่งั้นถ้าเป็นไปตามการตรวจสุขภาพปกติ มันก็จะเป็นแบบว่า40 45คุณหมอถึงจะสั่งให้ไปตรวจแต่เดี๋ยวนี้อาจจะวันนั้นอาจจะเป็นไปแล้วก็ได้อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นโครงการที่ดีแล้วก็ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของชาวบ้านที่ว่าบางคนเขาไม่ได้รับความรู้เกี่ยวกับมะเร็งเต้านม HPV อะไรพวกเนี้ยค่ะก็เป็นการดีที่ว่ามีรถเคลื่อนที่มาบริการประชาชนจนถึงที่อะค่ะค่ะ
มั่นใจไหมคะในการตรวจครั้งนี้
มั่นใจนะคะเพราะว่าตั้งแต่ทีมคุณหมอที่สอนวิธีการตรวจเบื้องต้นของการ บีบที่เต้านมอะค่ะบางทีมันเราดูจากใน VTR ค่ะถ้าเราเกิดข้อสงสัยเราก็ถามใครไม่ได้เนาะแต่ว่าพอมันเป็นอันเนี้ยคือคุณหมอจะมีวิธีบอกวิธีเฝ้าระวังจริงๆมันเป็นเรื่องใกล้ตัวง่ายๆที่ว่าถ้าเราระวังของเราเองอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีกว่าไปส่งผลเวลาถ้ามันไปเจอตามโรงพยาบาลจริงๆกว่าจะเจอก็อาจจะเป็นเยอะไปแล้วค่ะ
ได้สุดยอดเยี่ยมมากเลย